สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตาขวัญพรหมค่ะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราชค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มบ้านบอยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์จังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาพาทุกคนนะคะมาศึกษาเกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านของชุมชนบ้านนาต้นจันทร์กันค่ะ งั้นเราตามหนูมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาคนนาต้นจันทร์ค่ะ และด้านหลังของหนูนี้นะคะก็คือเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ค่ะ
ยังไม่ได้เนื้อเลยโอ้ยโทษ
แรกเริ่มจากการอพยพมาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้านนาต้นจันทร์มีมาจากหลายพื้นที่ เช่น ลำปาง ลับแลหรืออุตรดิตถ์ แพร่ และแถบภาคกลาง จึงทำให้มีความหลากหลายทางดนตรี เช่น แถบภาคเหนือจะมีสะล้อ ซอ และซึง ภาคกลางจะเป็นปี่พาทย์ มีการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น แต่ได้มีการเลือนหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนในปีพุทธศักราช 2547 ได้มีการก่อตั้งโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันทร์เกิดขึ้น และทางชุมชนอยากอนุรักษ์และสืบทอดดนตรีเหล่านี้ให้ลูกหลาน และผู้ที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้น แรกเริ่มจะมีผู้เล่นดนตรีทั้งหมด 7 คน เครื่องดนตรีที่ใช้เล่น เช่น ฆ้อง ตะโพน โหม่ง ฉิ่ง ฉาบ เป็นต้น ช่วงนั้นจะเล่นไม่เป็น ต่างคนต่างเล่น ดีดเอง เล่นเอง ร้องเอง ในสมัยก่อน ตอนนั้นจะไม่รู้ตัวโน้ต ต่อมาเริ่มมีเพลงเป็นของตัวเอง คือเพลงกุ๋มเป้ง แต่งโดยคุณตาคำบุญนันท์ ซึ่งแต่งจากวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน เพลงจะไม่มีเนื้อเพลงมาก แต่จะสอนในแนวครึกครื้น ทำนองตามจังหวะเดินเท้า ชาวบ้านบ้านนาต้นจันทร์บอกว่า เสียงของดนตรีทำให้ชาวบ้านใจเย็น คลายเครียดจากการทำงานที่เหนื่อยล้า แล้วก็เกิดความสนุกสนานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวจันจุลีปิตาลภาค่ะ เป็นตัวแทนจากบ้านกลุ่มพี่บอยนะคะ ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือพี่บอยค่ะ พี่ประจำบ้านเราค่ะ
สวัสดี
ค่ะ พี่บอยคะ วันนี้ไมค์นะคะ ขอแทนชื่อว่าไมค์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะมาถามพี่บอยเกี่ยวกับความรู้สึกอะค่ะ ที่มีกับพวกเราคือที่พวกเราได้มาอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อือฮึก็มีความรู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าอยู่บ้านทุกวันนี้ก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ทีนี้พอดีน้องๆมากันตั้งเยอะอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าลูกหลานมาเที่ยวหาแล้วมีความประทับใจและปลื้มใจมากแล้วน้องๆลูกหลานก็ มี กิริยาท่าทางที่เรียบร้อยกันหมดทุกคนไว้ใจได้น่ารักค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งที่อยากจะทราบค่ะ คือว่าที่พวกเรามาเนี่ยค่ะ พี่บอยอยากได้ความ อนุเคราะห์หรือว่าแบบความช่วยเหลือจากวิทยาลัยพยาบาลยังไงบ้างคะ
อ๋อในหมู่บ้านของเรานี่ก็มีอสมอยู่แล้วอย่างบ้านหลังนี้ก็พี่บอยก็เป็นอสมอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ทางรพสตบ้านตึกก็มีตรวจเยี่ยมกันตลอดเวลาอยู่แล้วทุกทุกทุกๆวันศุกร์เนี่ยจะตรวจลูกน้ำยุงลายกันตลอด
อ๋อค่ะ
หรือว่าน้องๆพยาบาลที่มีอะไรอยากช่วยเหลือในหมู่บ้านเพิ่มเติมพี่บอยก็ยินดีต้อนรับทุกเรื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นวันนี้ก็ขอจบสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่เราได้ไปลงชุมชนบ้านนาต้นจันนะคะ เรามีความรู้สึก ดีใจแล้วก็ประทับใจมากค่ะเพราะทุกคนที่นี่นะคะให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็เราได้มีโอกาสไปศึกษาวิถีชีวิต การเรียนรู้ถึงดนตรีพื้นบ้านของบ้านนาต้นจันการทำผ้ามาโคนแล้วก็สิ่งต่างๆ อีกมากมายค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ